ขอแค่เป็นถ่านนะครับ นี่เรามาดูกันว่าเราจะแกะยังไงนะ เพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันล็อกกันยังไงนะก็งงเหมือนกันว่าล็อกได้ไง ล็อกแบบไหนกันแน่นะครับ ระวังมีดคัตเตอร์บาดมือด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกกว่าจะออกทำไมมันเอาออกยากจังอะ ต้องถามเลย เดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรล็อกไว้ไหม ไม่มีนะ แต่ทำไมเอาออกไม่ได้อะอ๋อมีผมเห็นละเนี่ย เห็นไหมครับ มีอะไรล็อกไว้เต็มเลย นี่แหละครับ ประเด็นของมันอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ทีนี้พอเวลาที่เราแกะออกมาได้แล้วใช่ไหม อันนี้ก็มันเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบตมันหมดไปแล้วนะ นี่ครับ อย่าให้สายไฟมันได้รับผลกระทบก็พอครับ อุ้ย เอาละทีนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับว่าเราจะเอาออก เอาไม่ใช่เอาออกได้ก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าผมก็ทำได้เนาะ ก็ออกมาได้ นะ ก็มันก็จะเป็นสายไฟยาวๆครับ โดยปกติ แต่ว่าในที่นี้ผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่ามันหน้าตามันกี่มิลลิแอมมันยังไงกันแน่นะครับ สายแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่ลิเธียมนะครับ แล้วก็เป็นการต่อตรงด้วยแปลว่านี่ พอแก๊สมันหายแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ พ่นใส่อย่างเงี้ยมันก็จะแดงอย่างเดียวครับ มันจะไม่มีไฟออกมาแล้วนะครับ มันก็จะไม่มี ความร้อนพุ่งออกมาแล้วนะเราก็จะใช้ได้เลย
นี้คุณผู้ชมต้องไปหาสายชาร์จเก่าๆนะครับ ที่คุณผู้ชมไม่ได้ใช้แล้ว แนะนำให้เป็นสายใหญ่ๆ แต่ว่าตอนเวลาใช้เนี่ยจะไม่ยาว แล้วก็ตรงนี้ผมได้ทำการต่อ BMS เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเป็นวงจรป้องกันไฟเกิน กัน overcharge นะครับ การชาร์จเกิน หรือว่ากันแบตระเบิดนะครับ ให้มีมาตรฐานมากกว่า คนอื่นเขานั่นแหละ วงจรนี้จะราคาประมาณ15 บาทนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดู ไม่ใช่ซื้อดูอะต้องซื้อ ส่วนอันนี้ก็เป็นการต่อขั้วลบเข้ากับ BMS นะครับ เรียบร้อย ก็ระวังสายมันช็อตกันด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการต่อขั้วบวกเข้ากับ BMS ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดที่เราต้องต่อนะครับ ก็คือ BM จุดของแบต ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็จุดของ BMS ที่ต่อมาจาก BMS ขั้วบวกขั้วลบเข้ากับไฟฉายครับ เพื่อ รับชาร์จแล้วก็เพื่อเอาโหลดไปใช้เนาะก็ทั้งสองฝั่งนี้ ก็จะมีอยู่4นะครับ มี 4 จุดที่เราต้องเชื่อม จริงๆก็ประมาณ 6 จุดนะครับ เพราะว่าต้องเชื่อมกับตัวแบตด้วย เอาละทีนี้เราก็ทำการเก็บงานนะครับ ด้วยการ พันสายไฟไม่ใช่พันสายไฟ พันเทป พันผ้าเทปพันจริงๆใช้เทปอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการยัดเก็บ เอาเกินนะครับ ก็คือมันแบตเตอรี่ใหญ่เกินไปนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ ใช้วิธีนะครับ หาวิธีทำยัดเข้าไปให้ได้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ อันฝานี้มันมีแม่เหล็กอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาแม่เหล็กมาเรียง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 กัน แล้วก็เอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้มันใช้งานได้ปกติ ส่วนอันนี้แนะนำให้ เผื่อจะได้แก้ไขก็ไม่จำเป็นต้องใส่ กาวร้อนไฟฟ้าก็ได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมใช้กาวร้อนไฟฟ้านะ กาวร้อนไฟฟ้าอันนั้นอ่ะก็คือเพื่อที่จะให้มันติดกันนะครับ เพื่อที่ให้ ปลั๊กไฟน่ะอยู่ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกาวร้อนไฟฟ้าก็น่าจะแน่นแล้วนะครับกาวร้อนไฟฟ้านี้ใช้ไฟแช็กลนเอาก็สามารถ ใส่ได้นะครับ ละลายได้
เห็นไหม ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะ